นี่แหละ
อันไหนอ่ะ
ก็นี่ไง โปรเจกต์ไง
ไม่ รถเนี่ย
Project Slayers ไง
วาร์ปวาร์ป
Are you can be your baby your night นะแล้วทำไมเสื้อคลุมพี่มันไม่ใส่อ่ะ
พี่
เอาของบั๊กอีกแล้วรู้สึก
มาเลย
ใส่ของเรดดับดีกว่า I be baby you baby you night นะเจอยูคียูคี วอน ติ๊กต็อก ช่วยเปิดการมองเห็นฉันหน่อย ขอพรจากฟ้าช่วยสั่งให้ ติ๊กต็อก ไอ้ยูทูบจุดจุดปิดการมองเห็นของฉันสักที นะประมาณเนี้ย
เสื้อเสื้อ
I be that get go otherwise all around the window I'm so far but then never do What's your อีกสามนาทีเดี๋ยวบอสไอ้นั่นมาไอ้มูเกนมานะ รถไฟมารถไฟมา มีคนตีบอสน้ำแข็งตายไปซะแล้ว ยังเหลือบอสอะไรให้ตีบ้างวะเนี่ย ฮะน้อง มีบอสอะไรให้ฉันตีบ้าง ไม่มี โอเค I need baby you baby you I cannot
ปลารถปลา
อาสูนอยู่ตอนนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ย
เสื้อ
ตาย เหลืออะไรนะ เหลือบอสอะไรบ้างมั้ย แล้วเดี๋ยวเอาเงินไปทำอะไรวะน้อง
เนี่ยปาน
ทำ ปลา ปลาอะไร ปลาหมอก
หมอก
ตีอยู่มันซะด้วย อืม ช่วย เออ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  โอ้ skill ไกลอยู่นะ knockback ไกลจัด เอ้าบอสมันจะ skill อะไรวะเมื่อกี้ เฮ้ยโทษที skill มันก็เยอะเกิน โอ้โห อ่ะกูให้ปิดฉาก มันอะ ไม่ตาย เจ๋ง ไอตูนของมึงทับของพี่ไอ้รีบเก็บของเองออกดิ โอเคไปรถไฟมาพอดี อย่ามาจะอ่อนตูนน้องขอร้อง มันมีคนมาแอบแจมคนหนึ่งวะ ใครสั่งให้เองเข้ามาฟะ เป็นแค่สมุนลายทางเอ้าติด พี วี พี ไฟเอาศูนย์นานเกิน เปิด YouTube แล้วยัง YouTube อย่างกับปิดการมองเห็นกูเลยเอาจริง โคตรทุเรศ ลงคลิปทุกวันแต่ไม่มีหาอะไรเกิดขึ้น นี่สินะที่เขาเรียกว่า YouTube ทำกันได้ลง ปิดการมองเห็นแบบตึงๆ ทำไปทำไมทำไปทำไมทำไปทำเหี้ยอะไร ไม่เข้าใจเลยจริงๆ ให้เธอเป็นควีนที่ดีที่สุดที่ฉันเคยเจอมา อย่าให้เธอเป็นไมเกรน ให้เธอเป็นไมเกรน จะเจอกันไปกับโจรสลัดที่ยศมันแก่กะลาสีฉันมีพระราชวังและสมบัติอะไรเธอย่าอยากใส่เสื้อวีเซนอ่ะ เฮ้ยดิวซื้อบัตรแล้วเว้ย เหลือเชื่อครับ
มา อันนั้นเนี่ย
เร็วว่ะน้องเองเร็วนะเนี่ยทำไปเล่นไป YouTube กู YouTube กูว่าอยู่ล่างเพื่อนแน่เลยเวลาสตรีมเนี่ย เชื่อพี่สิ ไปดูที่หน้า Roblox แล้วก็ไปดูสดน่ะ กะแล้วขนาดกูเป็นภาษาไทยนั่นนะกูยังอยู่ล่างเพื่อนเลย YouTube ลำเอียงยิบหายเลยน้อง ไม่อยากสตรีมแล้วใน YouTube
ตาคนจริงๆอยู่ในพระพุทธรูป
อุ้ยตกใจหมดไอสัตว์ตาคน เหี้ย พอก่อน YouTube ไป TikTok แล้ว แต่ TikTok ก็ไม่ค่อยลงคลิปอีกอ้าเบื่อว่ะ ปัญหาอะไรน้อง ดาบอะไรดูด้วยน้อง ขายพัดไม่ออกเลยวะ มีจะขอแลก
ว่าไง
ขายพัดด่วนที่แบบไม่ด่วน
พูดเลย
อยากให้เธอเป็นไมเกรนให้เธอเป็นไมเกรนให้เธอเป็นคนกรีนคนเดียวกับคนที่ฉัน การลงคนเดียวมันมีโอกาส drop มากกว่าก็จริงแต่มัน ไม่รู้ดิมันก็ได้ของนั่นแหละ ได้กล่องมากกว่า เดี๋ยวเอาวีไหมเดี๋ยวน้อง
อืม
อาวีไหมไม่เล่น อื้อหือมันไม่โดน บอลดิฟ มอนดิฟ ก็โดนปิดการมองเห็นน่ะ YouTube แม่งโคตรส้นตีนเลย จริงนะ การมองเห็นเฉยเลยไม่ stream แล้วใน YouTube ลงคลิปอย่างเดียวพอ นี่ที่นั่นเขาเรียกว่า YouTube ทำกันได้ลง ไม่รุ่งแม่งไปเทรดหุ้นดีกว่าเดี๋ยว อ่ะมันติ ตีไปก็หน่วงมาเปล่า หาคลิปลงดีกว่าคืนนี้ไม่รู้ลงคลิปอะไรดี